ชงครม.เคาะแจกเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ยี่สิบแปด เมษายนนี้ เก้า ล้านครัวเรือน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารความคืบหน้า เกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับทราบกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดของข่าวฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยภายหลังการประชุม ร่วมกับผู้บริหารธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ เรื่องมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบว่า ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะมีการเสนอมาตรการเยียวยาเกษตรกร ให้คณะกรรมการกลั่นกรองได้พิจารณาโครงการ เนื่องจากมาตรการดังกล่าวจะต้องใช้งบประมาณ จากพระราชกำหนด หรือพรก.กู้เงิน โดยคาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้ในสัปดาห์หน้า ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกสาม สำหรับมาตรการดูแลเกษตรกรนั้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลโครงการ โดยเฉพาะข้อมูลเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนทุกปี ซึ่งเชื่อว่ามาตรการจะแล้วเสร็จและพร้อมจ่ายเงินให้กับเกษตรกรได้ในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสาม โดยจะจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือน เหมือนกับอาชีพอิสระหรือไม่นั้นก็จะต้องรอติดตามว่าคณะกรรมการกลั่นกรองและพิจารณาออกมาในรูปแบบใด ซึ่งรูปแบบการจ่ายเงินจะเป็นการโอนผ่านบัญชีธนาคาร ที่ให้ข้อมูลไว้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส และกระทรวงการเกษตรอยู่ระหว่างพิจารณาช่องทางให้ข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งสามารถใช้บัญชีธนาคารได้ทุกบัญชี ไม่จำกัดเฉพาะบัญชีธนาคารธกส มาตรการดูแลเกษตรกร เราจะยึดจากข้อมูลจากกระทรวงเกษตรเป็นหลัก เพราะเกษตรกรมีการขึ้นทะเบียนมาโดยตลอด ควรเริ่มจากจุดนั้นก่อน โดยกระทรวงเกษตรจะดูแลในส่วนนี้มา ส่วนผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระที่เราทราบวันนี้เข้าสู่การทบทวนสิทธิ์ จะเป็นกระบวนการต่อเนื่อง ระยะการจ่าย สาม เดือน แต่จำนวนการจ่ายเป็นเท่าไหร่ ขอให้กระบวนการจ่ายเสร็จแล้วก่อน นายอุตตมะกล่าว นอกจากนี้ถ้ามีกลุ่มอื่นที่สมควรจะได้รับ รัฐบาลจะดูแลให้ครอบคลุมทั้งหมด เช่น กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ก็กำลังพิจารณามาตรการดูแลกลุ่ม เปราะบาง โดยจะเสนอเข้าสู่คณะกรรมการกลั่นกรองต่อไป โดยยืนยันว่าวงเงินกู้ตามพรก.กู้หนึ่งล้านล้านบาท จะพอเพียงที่จะดำเนินการอย่างแน่นอน แต่การกู้นั้นจะไม่ใช่การกู้ทีเดียวทั้งหมด แต่จะเป็นการทยอยการกู้ ที่สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ หรือสบน.จะเป็นผู้พิจารณา ทั้งนี้ยังได้มอบหมายให้ธกส.ดูแลเกษตรกรรายย่อยให้ครอบคลุมอย่างทั่วถึง พร้อมให้เตรียมแผนฟื้นฟูด้านภาคเกษตรกรในระยะต่อไป ซึ่งเป็นการเตรียมแผนไว้ก่อน ในการใช้งานงบประมาณจากพรก.กู้เงินก้อน สี่แสนล้านบาท เพื่อให้สอดรับแผนการดูแลเศรษฐกิจฐานราก ก่อนหน้านี้ นายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าวว่าได้เตรียมเสนอมาตรการเยียวยาเกษตรกร ตามจำนวนทะเบียนเกษตรกรที่ลงไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน เก้า ล้านทะเบียนเกษตรกร วงเงิน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อทะเบียนเกษตรกร โดยเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการดูแล ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ซึ่งมาตรการเยียวยาเกษตรกรคาดว่าจะใช้เงินงบประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดในวันนี้นะคะ ซึ่งทางเราก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องเกษตรกรทุกคนจะได้รับเงินเยียวยา ซึ่งทางเราก็เป็นเพียงแค่ผู้นำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวของมาตรการเยียวยาเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีส่วนรู้เห็น หรือหลอกลวงพ่อแม่พี่น้องแต่อย่างใดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ